โอ้ไม่ใหญ่พอได้ใช้แก้ว
เออ อืม ตื่นบ่ไทยสบายดี
สวัสดี
บ่ได้ขึ้นป่าบ่
สบายดีค่ะ
ไปไปเด้อ
พี่พงษ์จะหน้าแม่ม
มามาไปเห็นกบกระโดดมั้ย
สบายดีทุกคน มื้อนี้ Larnoy สิไปกนมันซอยเว้าไร่ทุกคนเอ้ยเมื่อบ้านปอดอีเมื่อตั้งแต่ตอนไปบุญทุกคนเอ้ยแล้วก็บ่ได้มื้อมื้อวานนี้นะบ่ไร่มาก้นมันต้นซอย Larnoy และมื้อนี้บ่ไร่ก้น Larnoy ก็ไปซอยบ่ไร่เพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่นทุกคนเอ้ยบ่ไร่ก้น Larnoy ก็ไปซอย Larnoy ก้นบ่ไร่มาซอยแบบนี้แหละดี Larnoy สิไปเอาเสาเอก่อนทุกคนเอ้ยโทรหาเสาเอเมื่อเช้านี้ส่วนเสาเอมาก้นมันแต่ว่าเสาเอว่าบ่ได้มื้อก้นมันนะเสาเอเยอะขึ้นป่าทุกคนเอ้ยเสาเอว่าสิขึ้นป่ากับบ่ทนละมือพร้อมกันกับ Larnoy เดี๋ยวไปเอาเสาเอก่อน อันน้อยส่วนเสาเอเธอเรื่องนะเสาเอว่าท่านได้กินข้าวทุกคนเอ้ยป่านนี้จะว่าเสาเอกินข้าวแล้วล่ะ ช่วงนี้ Larnoy ก็บ่ได้ลงคลิปปกติทุกคนเอ้ยก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนหลายๆเด้อ ขอโทษเสาเอแล้วทุกคน ไปถึงเลยเด้เสาเอนี่
เขาพาเขาหมดนี่ได้พอแล้ว
เครื่องหลายแท้
เอาเฉยเดี๋ยวอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืมสุดสุดไปป่าเสาเอได้นี่ทุกคนเลยนะเต็มเต็มถุงนึง
เออจนหินจะบ่ยไทยเป็นวัดแล้วก็น่าเสียงเป็ดละ
เด็กค่ะตื่นมาเมื่อเช้านี่นะว้าวบ่ได้ว้าวเธอที่สองยังว่าสี่อีกนะตอนนี้มาเขาเดินบ่ไล่แล้วทุกคนบ
ข้าวนะ ยกให้กินได้
่ไล่ไปไฮก่อนเลย ไปตำลังมานี่
อืมเป็นหอย
ลูกเพอกลางขึ้นป่า
เป็นปลา
ไปป้า
เพอลาไปคนมัน
ไปเพิ่มให้เพิ่มห้าง
บ่ได้สบายดี
สวัสดี
บ่ได้ขึ้นป่าบ่
การนำทมันนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปทั้งเลิกเลยจังเราเนอะ
เออ คอยกับมาก้นมัน
อืม
ครับ
ต้นไม้
ไปน้ำทอดปะ
ไปไล่ไปก่อนละมาก้นมันซอยวิไลคินุยหาขึ้นป่า
เออไปได้ได้อยู่ได้ไปได้ได้
เออ
เราจะขึ้นป้าน้ำทอดได้
บ่
อืมต้องคนห้าวอย่างนี้ไปดิ
อืมต้องคุณห้าว
<laughs> ทาสามีใส่ก่อนทุกคน
ต้มผัก
ผักเอามาแตะหน้าบ่
เออ
เออบ่เป็นหูแล้วเนาะ
มาตนา อืม
ผักโบ
เป็นหัวมาหูมันใหญ่หูมันใหญ่พอได้ใช้แก้ว
เออ อืมตึงแล้วจำนี้กะโหมันเยอะอยู่
อืม
อ่ะห้าวอ่ะปูล่าได้เป็นโหสามีใส่มาได้บ่
กินข้าวเช้าแล้วว่าขึ้นกินข้าวไป
กินได้เฮาจ้ะ
กินได้ป่ะจ๊ะ
เฮินกินอันนั้นโละพักกิน
ก็มันกำลังให้
บ่ฮอนแดดบ่สามีใส่ไปกดมันต้นนะ
ไอ้ล่ามีขึ้นเอากูเพื่อไอ้ละน้อย
ได้แล้ว
หืม
ได้แล้ว
ได้ละ
อืม
เออล่าก็อยู่ตามผมนะเด้อ
นี่โดยเจ็บเห็นนะดีแล้วบ่นี่เลยใครได้บ่
เออไข่เด้
เออ
ถ้าอันนี้มานี่เนี่ยคัดก็มันมีแห้งไปเลยพอเอฟที่เหลือได้
เออ ไปก่อนวันนี้
เออ
สายละ
ไป
บายทุกคนไปไฮวันนี้ก็ต้นมาหันบ่ได้ถ่ายทุกคนเอ้ยบ่มีเบื้องจับโทรศัพท์
อันยังไม่จะมาที่
ฮะ
อันยังไม่จะมาที่
ตุลาไปโรงเรียนบ่ได้มานำสบายดีใช่ไม่ใช่
สบายดีค่ะ
ไปไปเด้อมื้อนี้นะ
มาหาย
มาให้ขุดมันต้นบ่
อืม
มันต้นซอยเบาไร่
อะไรอยู่
อืม มาเขาถ่ายเบาไร่แหละทุกคน
ไม่ก้น
เบาไร่ตัดท่าเลยพวกตัดลำต้น
เอามือก้น ไปอยู่
มาฮอดพีกันจนสิฮอด ชีโป้งทุกคนเอ้ย สายแห้ง
แล้วเนาะเขากลับมาเบิ่งเขาว่าเขาจะปิดแล้วเนาะเขาปิดไม่อีมันเพิ่น
สบายดีบ่ไร่
สบายดีทุกคน
จะว่าแต่เช้านี้บ่
ก็มาห้องที่นี่นะตัดอันนี้น้อยเดียวนึง มันจะสาวไปเลยซื้อมากอะ
บ่ไร่กะ บ่ไร่ว่าสามารถทุกคนเลย
หนังผิงไฟ
หนาวพิลึกมื้อเช้านี้นะ
เขาบ่ม่อนติ๊ก ไปทาดพนม
เออ ใส่มาขึ้นป้า
ปีมาล่ะ
มาพร้อมกันนี่แหละ อัน
รถน้ำเจ้าวะ
อืมขี่มาน้ำพลอย บ่ได้ว่ามีพาอันเดียวทุกคนเลยถาม มีพันบุญแต่ว่าเราน่าจะบ่มาหายบ่ได้เอิ้นเมื่อกี้นี้มีสมออยู่
นะ ยังสิมาสปานเขาก็ตัดละมันเพิ่น
เรามาคู่มือบ่
เออ
เออ
จักร้อย
เดี๋ยวหดลาบก่อนทุกคนเอ้ย
ไว้ว่าเจ้าตัดแล้วหน่อย มันจะบ่หนัก
สาวเองได้นั่นใด สาวเองจัดได้นั่น
อีนี่แม่งโทรไปวุ่นนะโทมก็เห็น ไปคิดยากที่นี่คิดจะไปคิดยาก ยากสิ
เออ
ไม่ตกไม่ตกเป็น
มีแต่บุตรช่วงนี้นะเนาะ
เย็นนั่นน่ะ
บ่ไล่ตาทุกคนเอาคนละน้อยหนเมื่อกี้นี้หนบ่ไล่ว่าบ่เอาแล้วก็หนไปไว้อยู่โฮงหั้น ก็ซึ่งกินน้ำ
หน้าคอยเลยนิดหน่อย
เลิกคือเห็นฝนนะกินนี่นะ
หน่อย
ฮะ
ไปเลย
อะไรนะ จากโน้ย
น้อยเดียว
ชิเดอร์
น้อยน้อยได้นะ
เออขี้ว่าตัวเยอะ
พี่เดวะ
ห่วย
ฮะ
ห่วยลือ
หลายได้หอยนะเลยแต่ก้าวจะค่อยหาแกะตามกาบไม้ขี้เหล็ก
ได้อหลีและแกะกับมันห้าวเด็กกูนนะ เดี๋ยวบ่ไล่ตัดอีกคนทุกคนจะน้อยละน้อยจะไปหุ่น มีผาอันเดียวถ้ามีผาสองอันก็ตัดช่วยกันแต่ว่ามีผาอันเดียวบ่ไล่เอาผามาอันเดียวเอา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 
อืม
เฮ็ดเธอได้สามีใส่นะ
เอ๊ะว่า เห็นแล้ว หน่อยหน่อย
ตกไปอยู่หึ่นนี่ นะอยู่หมผู้
ไปนั่งอยู่ไปท่อไป
อืม อยู่หมผู้ เด็ดลำดี
หนังนี่คือ
น่าอยู่หมเล่าให้
นี่คือโฮมดัง โฮม มีได้มีได้เย็น อืมสั่นเลยนะกูอ่ะ หนึ่งตามาอ่ะ
น่าเนาะลงคลิปนี้เราแบบนี้
ทีมเชียว
คลิปนี้โยเขา
ลงนี่นะ
เดี๋ยว
มายาฝรั่งทางนู้นเนาะ
เออ
ไปจะได้แล้วก็ลงไปเก็บเอา
ต้องไปตาเนี่ยนี่ งานแล้วไฟแดกเข้าเดี๋ยวนี้
อืม ปล่อยแม่ให้มันกินเสร็จจอย หมูเฮาโถนก้อย
เมื่อคืนนี้
หมูวาดนี่โหดเช้าสิโป้ไม่ได้ว่าหมูดูต้นเมื่อนานพักเขานะ
เอาผักที่เดิน
พักเขาเห็นไหม เฮามันเช่าแล้วกูบ่ได้ไหมให้มันเหม่งค่อยค่อยบ่ได้พูดกับกู
เออโหเดินนะ
หมูเจ้านะ
อืม เออมันค่อยนี่นะ หมูพระเจ้าฮะส่วนพระเจ้า
อืม เจ้าหนูต้องมันอุ่น
มันล่าน่ะดีอีหลีเนาะของสปานะคิ้วคิ้วอุ่น เกมง่วงๆพอแล้วก็
ยาไปมีนุ
เออยาก็บ่มี
ไห้ไหม้เขามันยะยะยะได้
เออ
ไห้ไหม้เนี่ยเพราะว่ามันมีก็มีแต่พุ่มไม้
แม่นแหละ ให้โลกเสือยาไปเดือก็จะขึ้น ยาไปเดือก็จะเกิด
นะ
น่าเดดแต่ปะนี้น่าอยู่ห่มเนาะเล่าหั่นไป
นะ หน้านี่อันนี้นะ
อ้าวอันโปกกับมันบ่ห่มเด้
มันก็หม
ห่มบ่ซาบ่
มัน ข้างหนังนี่ก็ได้นะมันหมอยู่
ไปหนก็ทุกคนบ่ไล่ตัดไว้เลย
ก็หมแหละแบบนี้นะนะไอ้นี่นะ
มาคนมันให้ท่อหักกับมาสักปีเธอเดียวจะปี
เออได้ยินแล้วว่าเราบ่ได้มาใดเขาว่าเจ้ามาอยู่บ่ สะเทาะว่าบ่ได้มา <laughs> มามื้อแรกว่ามื้อนี้บ่ มาปางมากระอมนะเมนละว่ายามนี้นะวิไลทำถ้าปีเริ่มมันเป็นนะเมนละว่ายามนี้นะ
ฮะ อืม
ยามนี้เลยเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
อืมครับปะมากระออมนะย่ามนี้นะ
อืม ยามการเขต บ่ได้กินมากระอมได้ฮอดสิบปลายปีเลย
อืม
พอปีกี้นี้มันมากระอมเป็นผัดบ้านนี้ค่อยมันบ่มีเห็นในบ้านเขาได้
บ้านตามันมึง
เห็นบ้านเขาแล้วนะ แบบ พอได้กินนะนะแต่บ้านค่อยสิบ่มีฮอดกกมัน
อุ้ยแถวนี้กลมกระออม
กกดำนี่ก็คือสิเมนขายคือ
เอามาตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็แซ่บอยู่
แม่นะ
ตัวนี้ก็เมนแล้ววะ
มันเอามันอันนั้นมันตกแล้ว
มันเป็นไปเถอะ
มันมีแล้ว นั่นนั่นนะบอลไล่แกล้งไม่กินแล้วก็นะ
ลำมันต้นบ่ไล่นี่ยืดทุกคนมันมันต้นปิดเตปีแล้วนี่
แซ่บเลย
มันเลยยืด
ปีกายมันพูดนี่ก็
ตัดลำกะเทโน่นฟ้านั้นทุกคนเออแต่โกนเล่าหัน มานี่ มาฟ้านี่ ตัดแถวนี้ บ่ไล่ โซนอ้อ กินข้าวแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้กระเทงละสิบเอ็ดโมง ป้าสาไปใส่ ออกปะ แดดปะนี้ บ่เฮาห่มกับบ่เฮา
โอ้ ไปนั่งกินน้ำเป๊ปซี่นะ
กินน้ำเป๊ปซี่บ่
หมูหมา
บ่ทันได้ก้นทุกคนตอนเช้านี่นะ บ่ไล่ตัดล่ำไว้แล้วน้อยก็หน
นะ
หอนเติบมันแดดทุกคนเลย เอามาหอดเถงเลยทุกคน นางเศร้าหน่อยหนึ่งบ่ไล่ไปดังไฟ ดังไฟเฮ็ดกิน
ไปให้กินปิ้งปลาทูบ่
ไฟเป็นก่อแล้วทุกคน
ทำไม
บ่ไล่สีปิ้งละ
แม่นดี
จะเอาไปเลยได้มานะ มาคิด
มีเพิ่นอ้ามีมะนาวใส่ตำแจ่วนู้
บ่ได้เอามาบ่ บ่ซื้อเลย
ลืมชื่ออยู่นี่
บ่ซื้อก็ได้ถ้ามันบ่มีก็แต่
เจ๊พลังหาเฮ้ย
บ่ได้จำเป็นไปเลยได้มะนาวนะ
โอ้
เฮาบ่ได้ตำบักหุ่ง
โอ้โอ้ ทำไม
เคยเห็นเคยเห็นแถวโทรศัพท์
อืม
มึงเห็นหรือมะนาว
ปิ้งเลยทุกคน บ่ได้ซอยบ่ไล่เลยทุกคนเอ้ยบ่ไล่เฮ็ดสู่กิน อืมหอยไปคิดแล้วฮู้
โอ้ยเมื่อกี้ตกแล้วไปหนังสิแซ่บเลย จักมากนะ
พระเอกตำแจ่ว
ซ้ำอีท้อ จับแหนที่อยู่แล้วเหมือนกัน
<laughs> ถ้าไปเป็นลูกแล้วจะสะโร
มาได้ เมื่อกี้ค้านไปเอากระทิงเชื่อว่าไป
ไปน้ำกัน ไปน้ำกันเบิดสาวคนและยานแต่จูน
ว่าแล้วเนาะ
คือพออยู่เทงผู้เดียวเข้าไปสองคนเนาะ
อืม
ถือผาไป
<laughs> เจียวฟ้าผ่าเจียวบไดจี้เพชรเด้จำแล้วก็ควันหูจนโอ
โอ้มากเลยนะพี่ค่อย
เออค่อยเธอ
จำรถตุ่ม
จำในไม้ต้มเสียบได้
เอาไปจี้ก็เด้อ
เจียวบจี้
พี่ชิมเลย โอเคมัน
ปลากระสุกแล้วทุกคน
<laughs> มามากินข้าว มีเท่ากลับ
กินเลยบ่
กินเลยนะ
ถ้าหัวจะ
มีการนายที่สปาสนาย
เจ้าเราเคยเคยเจ้าพอบ่ได้เคยนายปั๊บไปนายแล้วมือบ่นายแล้วถามเจ้าแล้วหั่นนะ
มื้อนี้คือเพื่อกินข้าว
อืม
ไม่ได้กินข้าวเด้อพี่น้อง
ครับซัมซุงล้านปลายหมอนั้นบอก
กินมือเฮา
หมอ
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
หมอนั้นขั้นล้านปลายนะเอามาจากสามหน่วยนี่บ่
ร้านป้ายและของกอบนะ
อืม
มันกระทือแล้วอิ่มแล้วบ่ ไอ้
แล้วอิ่มไปใช่ไหม
แซ่บทุกคนกินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศตอนเที่ยงๆแดดกำลังมา
เตยมันสิกิ๊ก เตยกินข้าวเตยกินข้าวนั้น เขายังติดใจอยู่เขาเป๊ะอยู่หนูเห็นแซ่บเท่านั้นหน่อย
แซ่บปะ พอกินหานหนึ่ง ถ้วยสามสิบ
เฮีย
อยู่โรงเห็นแต่บ่แซ่บ
แซ่บหาไหนนะค่อยโบจัก เอาเป็นน้ำใสหรือน้ำตกค่อยระบบคงจักไปแล้วเป็นน้ำใสไปแล้วเป็นน้ำตกค่อยเอาน้ำใส
เออนะ เอามาแบ่ง
พอเราไม่ได้อยู่เบิ่ง เพราะว่าเจ้าได้ไหม
ไล่นะมักเชิงมุกนะ
เดี๋ยวว่าไม่เป็นตัวเป็น
มักเชิงนะ
ผมมีหกเทม ขึ้นหายไปแล้วผมมีจะหายพอเป็นมาแต่หึงเลย
เสี่ยวเสี่ยวตามเสี่ยวไปเที่ยวไปช่วย
อร่อย
เอ็งคอยออกมาเล่นมาก ก็จะไม่มีตำ
แต่ไม่มี
เอามาตำเจียว
เนี่ยไป
ส้มส้ม จำเพิ่มได้เจียวหน่อย
ไม่กินมื้ออื่นมื้อก็ เรียกก็แก้วตับก็แล้วไม่กินมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อหน้ามากอะ เลยมากินข้าวอยู่ไฮเช
โคกับลา
อืม มามามาไปเห็นกบกระโดดมันนี่ <laughs> กระโตกกับเปิ้ลเนี่ยเนาะ ถ้วยกับเปิ้ล ไม่ยายไม่ล้าง
คือคนเบอร์มาได้หลายเดือนแล้วนี่
อืม
มันเสียมากยิ่งเดือนก่อนนะคะ
มาแต่ไม่ได้กินข้าวอยู่นี่ ผมมาเขาเขากินข้าวตาหายผู้ใด
เออ นี่นะเห็น
ไอ้กินข้าวกินแต่ผู้
เห็นเจ้าสัมภาษณ์มาโนมันเห็นจะยีกินปลากับปันนั้น ย่าบ่ไปก็ย่า ไปหาบ่พิมพ์เจ้าไปตามมันยากก็มาอื่นก่อนถ้ามาอื่นจะเกิดอีพอก็มาอีก
คนของเจ้าเลยครับ
มันเดียวกัน อีพอกับอีพ่อ อีพอจะหน้าแม่ โมเมนต์ใส่เยอะก้นไปเลยนะ
ผมแม่นบอกก้นตรงค่อยแม่นเสียหน้าตรงค่อยก้นว่านนี้
ชอบเลย
<laughs>
แล้วก็บ่ได้ก้นบ่ได้ใช้หญ้าไปนำแต่บ่ได้ตั้งก้นเพื่อมันได้หลายนะ
เอามา
กินข้าวแล้วก็พักผ่อนเถิงเติบทุกคนเลย เฮามาตัดลำมันต้นอีก บ่ไรว่าต้นเลขนี้ก็ตัด
โอ้ชาวบ้านเด็ดไปแห้งปานนี้นี่นุ
คือว่า บ่แห้งซ้ำนี้หรือได้เลอะลืมเลย
แห้งตรงนี้จะว่านนี่ไร
อืม
ตัดอีกทุกคนเลยตัวแรงกะ บ่ไรตัดน้อยก็หุ่นคือเข้า
น้อยมาก้นค่อยเด็ดคู่มือนุ
ว้า ว งอน
บ่ไรว่านะบ่ก้น ตัดไว้อีกตัวแรงนี่กะ มื้ออื่นจังก้นทุกคนเลย ตัดมื้อตั้งแต่นี้นะ หลายเติบลงไปฮอด
มือละอาศัยน้ำมือมือรถ
ฮอดโหย
นานานี่ นี่ให้ดี ดูดังผู้เด็กเอานี่มันก็ผู้เด็กเอาโผมันก็ผู้หวังฮือเก่งเขาละนะสาวโคเตค่ะ ผัดยังบ่ได้เก่งก้าวโมยีหัวยี ยังบ่มีอย่างเงา โนยืนยำยำ
เรามาตัดเทนี้นะผมนะทุกคน คือป่ามันบัง บังตะเวน บ่ไรพาเรามาตัดตรงนี้บุญก็ยังได้ตัดแล้ว ยังแต่คาโตไทย หัวนั้น
อือหือ
มาย่ายรูมหลาย ติดช่วงติดชื่อ
อืม ผู้ใส่ลำไย
เอาอะ เนาะโหแล้ววันนี้นะวิไล บ่จะแพ้ลำมันเลยนะคนเลย ลำมันเยอะก็คนละ นางลำสนิทลำมันเยอะเยอะบ่ไหลเฮ็ดบ่ฮอดห้านาทีทุกคนเมื่อกี้นี้นะแนมกับบ่ทันปุกปุกปุกไป
คุณเจ๊คุณเจ๊
<laughs> สมุนนึน
มันขึ้นโรงงานมันทุกคนเบิ่งดูเปิดจะได้ติดต่อมาแล้วทุกคน
ลำ
เพิ่ฟรีบ่มีซื้อ
เหงียนเบ้กโถจะตกว่าเหงียนเบิ่งนะ
เพิ่ฟรีบ่มีซื้องานมันนี่ทุกคนเลย สนใจติดต่อมา
ลำเยอะพี่เลิก โหกระดกที่ทำอีได้โหกะโหบงเยอะบงเยอะได้นะทุกคน
โอ้ยใหญ่สั้น
โหได้
แปะกระดกกระดก
แมนไข่ชมก็
เดี๋ยวคือก่อนทั่วเลย คืออ้อที่โมที่โมโนโหบ่ไล่บ่บ่ไล่บ่ได้เยอะปุอีละ
ปลา ปลาอะไร
เทโรสเลเวท
พ่อสาวแค่มาเดียวเลยเนาะ
อ๋อไม่เข้า
โอ้สะท้องามันถือได้เบิ่งงาลำบักยาวนึง
เออ ดี
อืม
ดีดี ดินอันนี้ก็ฮักมาเลย เฮ้ยดีดี เอาไปยังไง
ตอนนี้ก็บ่ได้คำบ่เลยทุกคน ตัดละมันกับฟ้านี้บ่แล้วซ้ำนะยังแถวนี้
บ่ไรเฮ็ดมุดวัดบ่
บ่ได้ส่วนมือได้เมื่อเอาฟืนทุกคน
เอาปืนซะ
บ่ไรว่าเอาฟืนให้สาวเพิ่นว่าสมอนบ่ ลกเอาก็ได้ง่ายอยู่ เป็นบางเงา
อู้ลกแบบเนี้ย
มันบ่ไล่นะ ง่ายได้อทุกคนเอ้ยบ่ได้เอาเล็กงัดเอามือดึงตุ้ยดึงตุ้ยหึนง่ายก็มันละน้อยอีนะมะ
อู้เจ็บเด้
<laughs> ง่ายก็มันค่อยอยู่ได้อย่างนี้เชอะ โซ่สีมือสำคัญ โซ่กี่นี่มันโซ่เสร็จแล้วมันต้นห้านาทีเก่งปึ๊ก เกลี้ยงปรึ๊ด
ถ้าตัวนี้ก็เห็น
อืมสาไปใส่ก็ดึงได้บ่ เน้นปะนี่ บ่แห้งนะบ่ได้
โอ้คือความสามารถของเราเนาะเอามาให้
อืม
เอามา
ตอนสุดท้าย
อ่า เอามือดึงเอากะหึนได้หลายได้เงาเติบใด
บางมาสุดท้ายอยู่หลุม
เทนี้
ปาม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 า
คน บ่ไล่ขี่รถไถมือละน้อยขี่รถจักรกับสามีใจ มือเวเอาฟืนอยู่ไห้สาวลืมไปเลย หอดไห้แล้วทุกคนไห้สมอนบ่ไล่บ่
อืม
บ่ไล่ถอยรถเฮามาเอา
นี่เนี่ย อืมจังนั่นเนี่ย นี่เนี่ยหมูเนี่ย จัง เนี่ย โอ
พระเจ้ากดมันต้นยังบ่ทันเหลียวยังทั้งพวก
้ โอ้ เหรอ นี่
บ่ไล่เอาอยู่เนาะทุกคน
นี่ไอ้เหี้ยหน่อยบุก
มาแล้วก็หนไปเชื่อรถท่าน
รถเจ้าเป็นพวกมันของอีก แล้วมันเลิกอะออกไปหน้า
ค่อยจะบ่เคยเห็นอะไรทั้งหมดนะหรือค่อยเคยเห็นหรือค่อยไปจ้างบ่ก็เห็นแต่ไม่พันบุญนั่นแหละ
ผมว่าจำเคยเห็น
เห็นทั้งสถานค่อยจะค่อยเอาไปท่านอยู่ดิ
สี่พันดิ
อืม
สี่พันเคยเห็นนะ
บ่จ้างมัน
สี่พันก็งามงามปะนะ
ผู้หญิงบ่
ใช่ รอข่าวเลย คือเดี๋ยววัน วันแต่คนที่เด้ง คนเด้งไป
ปาโต
เชื่อจนดำหมดบ่
ทำบาทโตอะไร
ผลสลดบัดนี้ค่ะ
พอเธอได้ไหมไหม ได้ไหม
เพิ่มมาคำแล้วจ้ะ
โอ้ยดีดิ โตโดได้ไหม
ไป อ่ะยิ้ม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 
เยอะเข้า
ฮะ เดี๋ยวเข้า
เริ่มหมดพลังแล้วบ่ ธรรมดาอยู่ทุกคน
เข้าก็เยอะเข้าคือกันได้
เยอะบ่สามีใช่กัน
เยอะแล้วแหละ
ตัวเฮาตื่นมาต่างประเทศนะมันเข้าแต่ละสำคัญนะมันมันเป็ดเดี๋ยวแบบมันเคยเลยนะต้องได้กินแต่ละมื้อนะ
มาถึงเห็นเราเยอะมาแต่เข้านะ
เยอะเยอะเนาะ
หาให้เราเข้ามาปะ
จะไปที่
เดี๋ยวเข้าตรง
ไม่รู้มันต้นน่าจะมืดแล้วนะแห้ง
โอ้ยไอ้ ไอ้ตั้งเก็บกล้ามทองไว้
ฟืนกับบ่เต็มรถซ้ำทุกคนบ่ไล่ว่าซ้ำนี้พอเมื่อบัดนี้
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> ฮะ เจ้าฮอดก่อนจะเมื่อก่อน
ฮะ
เจ้าฮอดก่อน
มาแล้ว
ตั้งจากตั้งประมาณ นั้นเลยเนาะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเนาะ
ไหวได้บ่ไรนะครับรถไถกันต้นๆๆมาเลยเนาะ
บาทเดียว
อืม
แต่น้ำมันเมื่อเช้าเข้าไปซื้อเขาเนาะ
อืม
โอ้
อืมคันบ่ไล่แล้ว อืม
เออใช่ ยาก
ไปก่อนบ่ไล่ทุกคน
จะเอไปก่อน ไปก่อน ไหลก่อนเลย
วิ่งเอา ตอนนี้ละน้อยก็มาเฮิรนเบาไล่แล้วทุกคนเอ้ย บ่ได้อยู่เอาฟืนลงซอยเบาไล่ ละน้อยก็สิมือละเพราะว่ามันค่ำทุกคนเอ้ยละน้อยมากผู้เดียวมือตามทางกะย่าน เลยมือบ่ไล่ทันได้มาฮอดขี่รถจักรมาก่อนไปทุกคน มือบัดนี้ ตอนนี้ละน้อยก็มาเฮิรนแล้วทุกคนเอ้ยมาเฮิรนก็พอดีตะเวนตกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับโจเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย